สวัสดีครับ มาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยาย ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงความแตกต่าง มุมมองการเล่าเรื่องนะครับแบบ Deep Light แล้วก็ Overview นะครับ ในมุมมองการเล่าเรื่องนะครับบางทีเราจะได้ยินในลักษณะของบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สองบุคคลที่สามนะครับ หรือว่าจะเป็นบุคคลที่สองนี่มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มันมันยากนะครับ บุคคลที่สามมีอยู่นะ แต่คือในในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเอ่อ third เอ่ออะไรนะ เป็น third person แล้วก็ limit เอ่อ limited อ่า third person นะครับ ก็คือมุมมองบุคคลที่สามแบบจำกัดนะครับทีนี้ก็คือถ้าเป็นมุมมองบุคคลที่สามแบบเทพเจ้านะครับ ก็เป็น omniscient นะครับ เป็น third personal นะฮะลักษณะนี้นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้ลักษณะมุมมองนั้นนะครับ เขาจะพูดถึงในเรื่องของ deep light แล้วก็ overview นะครับ คือไม่ว่าจะจะใช้มุมมองแบบไหนก็ตามนะ ทีนี้มันดูว่าในลักษณะของ deep light เนี่ยแล้ว overview เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ในลักษณะของอ่า deep นะ พี โอ วี นะครับ หรือ point of view เนี่ยจะเป็น very intense นะครับ คือแบบมันจะเข้มข้นมากนะครับ หมายความว่าคือคำแต่ละคำเนี่ยมันต้องแบบมันต้องกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วอะนะครับ มันต้องกลั่นกรองมาอย่างดี เพื่อที่ว่ามันจะต้อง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 ใช้งานนะครับ เหมือนคล้าย ๆว่าอาจจะเป็นอ่าออกอาวุธไม่เยอะนะครับ แต่ต่อยหมัดเดียวก็คือแบบคือกะน็อกอะนะครับ คือกะน็อกเลยอะคือเราจะเขียนไม่เยอะนะครับ ในการบรรยายเนี่ยนะ ทีนี้คือว่าเขาพูดถึงว่าเอ๊ะ deep point of view เนี่ยมันเป็นยังไง เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับ ว่าเราเหมือนเหมือนแบบคล้ายๆ เราเป็นวิญญาณนะครับ ที่สิงเข้าไปในร่างของตัวละครเนี่ยเหมือนเราเป็นตัวละครนั่นเลยนะครับนั่นหมายความว่า everything that happen is shared คือความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกของตัวละคร ความเจ็บปวดอะไรต่างๆเนี่ย บางทีเราเราบอกว่าตัวละครโดนยิงนะโอ้ยดูสีหน้าเจ็บปวดแล้วหลบไป อันนี้อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของ light นะครับ light พี โอ วี นะ light พี โอ วี คือมันมันดูผิวเผินนะครับ มันไม่ได้รู้ทุกอย่างนะ มันไม่ได้รู้ทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่า deep point of view เนี่ย คือมันมันจะรู้ทุกอย่างนะครับ เช่นเอ่อโดนยิงเข้าไปแล้วแบบ คือเขารู้สึกแบบร้อนเผาที่หน้าอกนะครับ ร้อนเผาแล้วก็คือเหมือนกับว่าการหายใจติดขัดนะครับ ความรู้สึกแบบว่าเออหายใจติดขัดอะไรอะไรหายใจไม่ค่อยออกนะครับ การเราก็มีความคิดนะฮะ เฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตายนะครับกลัวนะครับ แล้วก็มีความคิดที่จะเป็นเป็นห่วงลูกอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบ คือไม่อยากตายอะไรต่างๆคือเขาจะมีอารมณ์ความรู้สึกนะครับ หรือว่าบางทีการจะมีการย้อนไปถึง backstory ที่เขาเอ่อนึกถึงเรื่องราวบางอย่างเป็น flashback นะครับ ไปนึกถึงเรื่องราวอะไรบางอย่างนะครับ ก่อนที่จะตาย แล้วเขาก็อาจจะเขียนเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ด้วยเลือดอะไรเงี้ยก่อนตายอะไรต่างๆด้วยด้วยด้วยลักษณะที่มาจากความคิดของเขานะครับนะซึ่งไอคนที่ไปเห็นไอการเขียนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าเราได้แชร์ไปหมดแล้วนะครับ ความรู้สึกความคิดอะไรนะครับ ในตอนนั้น อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า deep point of view นะครับนะฮะ ถามว่า ใช้ประโยชน์ได้ดีตรงไหนนะครับเขาบอก great for short นะครับ คือสั้นนะครับนะสั้นๆ ประโยคสั้นๆนะครับ very emotional scene นะฮะก็คือในฉากที่ ต้องการอารมณ์ที่มันพีคๆนะครับ เราจะไม่ อธิบายเยอะๆเหมือนฉากต่อสู้นะครับ action เนี่ย นะอันนี้คือเนี่ยคือคือเนี่ยครับเขาบอกว่า emotional scene แล้วก็ most intense part of action scene ก็คือ จุดที่แบบเขาเรียกว่าเข้มข้นที่สุดนะครับของฉากแอคชั่นเนี่ย จะไม่ใช้คำเยินเยอะนะครับ เขาจะใช้ คำกระชับแล้วก็เค้นเข้าไปนะครับ เค้นเข้าไปให้มันเข้มข้นนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของ deep point of view นะครับ ทีเนี้ย ในลักษณะของ light point of view นะครับ ก็จะจะไม่ intense นะครับ ก็คือไม่เข้มข้น นะ มันก็คือการบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ จะใช้สมบัติสำนวนอะไรก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ intense คือ ไม่ได้มีความเข้มข้นหมายถึงว่าการคำที่ใช้เนี่ย ได้รับการกลั่นกรองมาอย่างดีนะครับ ก็คือจะไม่มีคำขยะหรือว่าเป็นลักษณะการแต่งเติมให้มันดูสละสลวยอะไรต่างๆนะครับ จะเน้นที่การใช้งานเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของ action นะครับ เรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่อยๆนะครับนะสามารถทำได้หลายๆอย่างนะครับ ก็ในเรื่องของ action นะครับ เรื่องของ การ กริยาอาการต่างๆนะครับ ในการกระทำหรือว่าเอ่อเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ก็ได้รับการแชร์นะครับ ก็คือได้รับการถ่ายทอดออกมานะครับ แต่ในเรื่องของความคิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดนะครับ เพราะมันเป็น light point of view นะครับ คือเป็นแบบเบาๆนะครับ เป็นเป็นเป็นการรู้แบบ รู้ในผิวเผินนะครับ ในการรู้ผิวเผินที่เราไม่นั่นนะครับ เขาบอกว่ามุมมองมันก็เหมือนการถอยนะครับ step ออกมาจากตัวละครนะครับสองสามเก้านะฮะในขณะที่ Deep of Point of View เนี่ยคือเขาบอกมันอยู่บนไหล่เลยหรือจริงๆคือมันเข้าไปสิงเลย เข้าไปสิงในในในตัวละครเลยเหมือนเราแบบเป็นตัวละครตัวละครนั้นนะครับ มีความรู้สึกเจ็บปวดอะไรต่างๆนะครับนะอะไรต่างๆเหมือนกันหมดนะฮะเหมือนกันนะครับ เหมือนคนอ่านเนี่ย เข้าไปสิงตัวละครอันนี้คือ Deep Point of View แต่ถ้าเกิด Light Point of View นะก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเราดูจากกล้องวงจรปิดเรื่องต่างๆนะครับ เหมือนหรือเหมือนเราเดินอ่าถือกล้องเดินตามนะครับไอ้ภาพที่มันอยู่ในกล้องนั่นแหละนี่ก็คือ Light Point of View นะครับ ถามว่า มันใช้ได้ดีในไหนนะครับก็บอก great for scene that are a bit heavy on telling นะครับ เหมือนกับว่าเราต้องการ พูดนะครับ มันต้องการพูด นะพูดเยอะๆนะครับ เหมือนบอกเล่าเรื่องราวนะครับ การที่เราจะเล่าเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็จะใช้อ่า light point view นะครับ ก็คืออ่ามันมันมันจะมีคือเรียกว่าเนื้อหามันจะเยอะนะครับ มันจะยาวนะครับ แล้วก็ จะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ ที่มันเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ที่อ่ามันไม่ได้ลงลึกไป ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะครับ ของตัวละครที่ที่ที่เฉพาะนะครับลึกๆตรงนั้นนะฮะ ต่อไปนะครับเป็น overview point of view นะครับนะฮะเขาบอก big picture นะครับ คือภาพรวมคร่าวๆนะครับ นะ เป็นลักษณะ the hovering over นะครับ above around character คือ มันเหมือนเรา มองจากที่สูงนะครับ เอาง่ายๆนะเหมือนเราดูบอลน่ะ นะครับ ดูบอลในสนามนะครับ เราก็โอ้ นะนักเตะตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ใครเป็นใครก็ไม่รู้ก็ดูดูมันยิงเข้าหรือเปล่าก็เฮ้เฮ้เฮ้ครับลุ้นๆไปนะฮะ ก็บางทีต้องใช้กล้องส่องทางไกลนะครับ อยากจะให้ดูชัดๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเออเป็นเป็นภาพนะครับนะเหมือนเราดูทีวีเนี่ย ทีวีเขาเขาส่องกล้องมาเหมือนกับว่าเขาซูมอะไรต่างๆมันมาให้ดูแล้วดังนั้นมันมันก็จะเห็นชัดกว่านะครับ กว่าที่เราเอ่อไปดูในสนามนะครับ แต่ดูในสนามมันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะฮะ hovering above character นะครับมันมันมันเหมือนเรานะครับ มีกล้องมีโดรนอะไรต่างๆเนี่ยที่มันถ่ายนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยว่าความคิด นะครับ thoughts are not share นะครับ ก็คือไม่จะไม่แชร์ คือจะจะไม่แสดงออกนะคือเพราะว่ามันเป็นภาพรวมนะครับ คือกว้างมากๆเลยนะครับ เขาบอก great for setting and exposition นะครับ ก็คือในฉากมันมันมีอะไรยังไง คือโดยภาพรวมนะครับ เราจะต้องบอกนะครับ เราต้องบอกภาพรวมในฉากนั้นนะ หลายๆคนมาแบบ ไม่ได้บอกภาพรวมอ่ะคือไม่มีฉากไว้ง่ายๆนะครับคือเราก็จะมีอาการกิริยาอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับหลังจากที่เขาพูดไปแล้วแบบเออเออโกรธเกรี้ยวอะไรต่างๆนะครับยื่นมือยืนขึ้นมันมีอยู่แค่เนี้ยมันเหมือนว่า ฉากนั้นมันเป็นความมืดนะครับไม่มีอะไรเลยนะ ดังนั้นในในการเขียนนะครับมันการบรรยายมันต้องมีนะฮะอย่างเช่นครับว่าเขา เออมันเป็นทะเลนะครับเราก็ไม่ต้องบอกขนาดว่าเออ ต้นต้นต้นไม้นะครับมีอะไรบ้างตัวมันสูงกี่เซนอะไรต่างๆสีมันเป็นอย่างนั้นโทนนี้โทนนั้นคือ อันนี้เราไม่ต้องบอกนะครับมันเราก็บอกว่าเป็นภาพภาพรวมนะครับเอ้ย มีต้นไม้เป็นหย่อมๆนะครับเป็นต้นมะพร้าวนะเออคนก็นั่งอะไรนะนอนอยู่ที่ เตียงนะครับเขาเรียกว่าอะไร เตียง มันก็จะถือว่าเตียงนะ นะเป็นเตียงแบบ เตียง outdoor นะฮะ ที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็นอน อะไรเงี้ยเตียงไม้อ่ะเตียงไม้นะครับเตียงไม้เตียงชายหาดก็คือเตียงชายหาดเออ เตียงชายหาดนะครับนอนเตียงชายหาดนะครับใส่แว่นดมชมวิวคือเราให้ภาพรวมนะครับเราจะไม่ลง detail อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ overview point of view นะครับคือ เราให้ภาพรวมนะครับว่ามันมีอะไรยังไงตรงไหนนะครับแล้วเพียงพอที่ให้คนอ่านเขาจินตนาการได้ทีนี้คือการที่เราจะลงรายละเอียดตรงไหนเนี่ยหมายความว่ามันมีความสำคัญในพล็อตของเรานะครับเราก็จะไปลงรายละเอียดตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้มีความสำคัญเลยนะครับ แล้วเราก็เอามาเขียนนะคือมันไม่รู้จะเขียนอะไรไง นะอยากจะให้คำมันครบๆอ่ะอยากให้คำมันเยอะนะครับนะคือหลายๆคนนะครับถามว่าจำนวนคำเท่านี้น้อยลงไปไหมจำนวนคำเท่านี้โอเคไหม แต่ไม่ได้ถามเลยว่า ไอ้ไอ้ที่เขียนลงไปเนี่ยครับ อันไหนควรจะเขียนอันไหนไม่ควรเขียน นะหมายถึงว่าอันไหนมันควรจะตัดออกนะครับทีนี้เขาก็ไม่อยากตัดเพราะว่าเดี๋ยวจำนวนคำมันน้อยไงจำนวนคำมันน้อยดูมันเขียนได้น้อยนะครับจริงๆแล้วเราต้องดูนะครับมันสอดคล้องกับเรื่องของเราหรือเปล่านะครับข้อมูลที่ให้มาตรงนี้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับสมมุติว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าในการทำความเข้าใจ ในเรื่องอีกเรื่องนึงเนี่ยไอ้ข้อมูลตรงนี้มันต้องใช้เป็นพื้นฐานอย่างเช่นเออคุณจะคิดเลขเนี่ย คุณต้องท่องสูตรคูณก่อนใช่ไหม เออท่องสูตรคูณนะครับ คือตอนแรกมันยังไม่ได้ใช้หรอกนะแต่คือคุณต้องเตรียมตัวไงคุณต้องท่องไว้ก่อนอันเนี้ยถามว่าต้องรู้ไหมเออต้องรู้นะครับมันลักษณะอย่างเงี้ย คือข้อมูลนะครับที่จะนำไปใช้ในการทำอะไรในอนาคตเนี่ยนะครับของเรื่องเนี่ยเราใส่ได้นะครับไม่ไม่ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ส่วนเกินนะครับของเรื่องหรือสิ่งที่ไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดว่าบางอย่างเนี่ยคือ เออ อะไรนะ ราคาข้าวเนี่ยนะมันเปลี่ยนแปลงไปนะของกรุงเทพเนี่ยแต่ก่อนยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้มันสามสิบอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วสามสิบนี่มัน มันมันน่าจะถูกไปนะฮะเดี๋ยวนี้มันอาจจะสามสิบห้าแล้วนะครับนะพิเศษสี่สิบหรือบางทีมันสี่สิบห้าด้วยซ้ำไปนะครับด้วยความที่น้ำมันมันแพงนะครับ อันเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องราวนะครับที่ เราจะต้องใช้นะครับมุมมองสามประเภทนี้นะเราจะใช้อะไรยังไงนะครับที่ไหนเราก็พิจารณาดูนะครับนะฮะก็ถามว่าเฮ้ยไอ้มุมมองคนที่สามเนี่ยจะทำ deep point of view ได้ไหม ไม่ได้นะครับนะฮะถ้าเกิดเป็นอ่า limited นะครับ per อ่า third person third person นะครับคือมุมมองคนที่สามแบบจำกัดนะครับที่ไม่ไม่ใช่แบบพระเจ้าเนี่ยเราไม่สามารถทำ deep point of view ได้เพราะเขา อ่าต้องพูดถึงความรู้สึกนะครับความคิดนะครับตัวละครซึ่งมันจะต้องสิงเข้าไปนะครับมันจะกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง หรือมุมมองแบบพระเจ้านะครับที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมผมจะชอบใช้แบบมุมมองแบบพระเจ้านะแต่ ไม่ได้หมายความว่าผมจะ จะจะบรรยาย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือผมก็บรรยายแบบจำกัดนั่นแหละแต่คือบางเรื่องบางอย่างเนี่ยนะครับอยากจะบรรยายความรู้สึกนะครับความคิดตัวละครเนี่ยผมก็ก้าวเข้ามาได้ผมก็ผมก็ก็พูดได้นะครับเพราะว่าผมเลือกแบบ งานแบบพระเจ้านะแต่ซึ่งไหมนะพระเจ้าอยากจะบอกก็บอกนะครับไม่อยากบอกไม่บอกนะครับเพราะว่าฉันคือพระเจ้านะฮะนะครับในเรื่องของเรา อ่ะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกันแล้วนะครับไม่เข้าใจก็ก็เม้นออกมาได้นะครับอันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ